สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เตือนก่อนระวังอั้น เลขเณรน้อย งวด 1 กรกฎาคม 66 เตือนก่อนระวังอั้น มาแล้วเลขเณรน้อย งวด 1 กรกฎาคม 66 ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2566 โดยในงวดใหม่ที่จะมาถึงนี้ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ต่างก็มีบรรดานักใบ้เลข และสำนักเลขเด็ด เลขดัง ต่างก็ทยอยให้แนวทางกันมาบ้างแล้ว ล่าสุดเลขเณรน้อยได้ให้แนวทางเลขเด็ด งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 มาให้บรรดาคอหวยได้ตามกัน ซึ่งในงวดนี้ก็ได้ให้มาไวไม่ต้องรอช้า โดยให้เลขมาทั้งหมด ดังนี้ เลข 3 ตัว 914 และ 140 เลข 2 ตัว 14 40 และ 09 อย่างไรก็ตาม เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ